ยุวทัศน์เผยผลสำรวจวัยรุ่นไทยน่าห่วง พบกว่า 2 ใน 3 สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบแรกของชีวิต ชี้รับข้อมูลผิดเชื่อวาทกรรมบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยไร้อันตราย หวั่นใจเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจบุหรี่ไฟฟ้าต่ำกว่ามาตรฐาน ร้องขอให้ราชการเร่งบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด จับกุมผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ และตามตลาดนัดกลางคืน เมื่อเร็วๆนี้สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยได้แถลงข่าวเปิดผลสำรวจทัศนคติของเด็กและเยาวชนไทยที่มีต่อบุหรี่ไฟฟ้าและสถานการณ์เด็กและเยาวชนไทยกับการรับรู้ข้อมูลและวาทกรรมสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าประจำปี 2565 พบว่ามีเด็กเยาวชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเฉลี่ย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ โดยมีมากกว่าร้อยละ 38.5 รับรู้วาทกรรมความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า เช่น สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วสุขภาพดีขึ้นกว่าการสูบบุหรี่แบบมวน รวมถึงเรื่องว่าบุหรี่ไฟฟ้าสูบแล้วปลอดภัย เนื่องจากสามารถเลือกปริมาณนิโคตินเองได้ อีกทั้งผลสำรวจครั้งนี้ยังบ่งชี้ว่าเยาวชนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามีพฤติกรรมเสี่ยงแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือร้อยละ 36 เป็นกลุ่มที่สูบบุหรี่มวนคู่กับบุหรี่ไฟฟ้า และร้อยละ 34 เป็นกลุ่มที่เลิกสูบบุหรี่มวนแล้วเปลี่ยนมาสูบ และที่น่าเป็นห่วงและน่ากังวลคือกลุ่มที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นครั้งแรกโดยไม่เคยสูบบุหรี่มวนมาก่อนร้อยละ 30 ขณะที่เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าในระดับปานกลางถึงร้อยละ 72 และไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าสูงถึงร้อยละ 19 จากสถานการณ์ข้างต้นนับว่ามีความน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากปัจจุบันผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าพยายามให้ข้อมูลอันเป็นเท็จบนสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มโอกาสการใช้งานบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กและเยาวชนในอนาคตอย่างแน่นอน จึงอยากเสนอไปยังหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายให้เร่งรัดจับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงจับกุมผู้นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จบนระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับข้อดีของบุหรี่ไฟฟ้า
สำหรับทางสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้ทำการสำรวจในส่วนของสถานการณ์การรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมโดยแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งที่ สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้า และก็ฝั่งของรณรงค์เองนะครับผมโดยผลจากการสำรวจเนี่ยปรากฏว่ามีเด็ก สูงถึง30%เลยนะครับผมที่ติดตามช่องทางข่าวสารของฝั่งสนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย สูงถึง33%เลยนะครับผมและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเด็กๆเองก็ยังติดตามข่าวสารที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านช่องทางสื่อมวลชนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเพจข่าวต่างๆ สูงถึง50%เลยนะครับที่ติดตามอยู่เป็นประจำและบ่อยครั้ง เราได้มีการไปวัดระดับความรู้ของเด็กจากกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้นะครับผมก็ แบ่งเด็กออกเป็นทั้ง 3 กลุ่มนะครับผมเป็นกลุ่มที่มีความรู้ต่ำปานกลาง แล้วก็กลุ่มที่มีความรู้สูง ผลปรากฏว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ย มีความรู้อยู่ในระดับปานกลางสูงถึง72%นะครับผมซึ่งในแต่เด็กแต่ละกลุ่มที่เราจำแนกตามระดับความรู้เนี่ยก็มีการรับรู้ในส่วนของข้อมูลข่าวสารจากช่องทางต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันอยู่ในบางครั้งนะครับ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ทีนี้ในส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยจะเป็นในส่วนของระดับทัศนคติของเขาว่าเขาเห็นด้วยกับข้อมูลฝั่งไหนมากน้อยกว่ากัน ผลปรากฏว่ายิ่งเด็กอะครับผมมีความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าน้อยเท่าไหร่ เขาจะยิ่งเห็นด้วยกับวาทกรรม หรือข้อมูลต่างๆ ของฝั่งที่สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้า ในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กที่มีความรู้สูงอยู่ในระดับสูงเนี่ยก็จะมีทัศนคติที่มีสัดส่วนเห็นด้วยนะครับกับฝั่งวาทกรรมและข้อมูลของฝั่งรณรงค์เองนะครับผมนอกเหนือจากนี้เนี่ยจากผลการสำรวจเองก็ยังพบว่าจากกลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยมีกว่าร้อยละ 12.5 นะครับผมหรือประมาณ 50 คนที่เป็นผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าอยู่ณปัจจุบัน โดยใน 50 คนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ แล้วก็เด็กที่เปลี่ยนจากบุหรี่มวนมาเป็นบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็ยังมีเด็กที่สูบทั้ง2อย่างคือสูบทั้งบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็สูบทั้งบุหรี่มวนปกติเป็นบางครั้งบางคราวอีกด้วยครับผม แน่นอนว่าผลสำรวจในครั้งนี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ในการสื่อสารทั้งของฝั่งรณรงค์เองด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าหากเราปล่อยให้มีข้อมูลข่าวสารที่สร้างความเข้าใจผิดมากขึ้นบนสื่อโซเชียลเรื่อยๆ แน่นอนว่าทิศทางของเด็กและเยาวชนของเราเนี่ยก็จะโน้มเอียงไปทางเห็นด้วยกับฝั่งข้อมูลผิดๆที่ฝั่งบุหรี่ไฟฟ้านั้นได้ให้ข้อมูลกับเยาวชนครับผม ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าทางฝั่งรณรงค์ของเราเองจำเป็นต้องเพิ่มช่องทางที่น่าสนใจ ให้มากขึ้นนะครับรวมไปถึงผลิตคอนเทนต์หรือผลิตเนื้อหาที่โดนใจตรงกลุ่มเป้าหมายกับวัยรุ่น ให้เขาได้รับทราบถึงผลกระทบที่แท้จริง หรือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าครับผม
อย่างไรก็ตามผลสำรวจในครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่าระดับการเรียนของเยาวชนที่มีพื้นฐานค่อนข้างต่ำมักจะหลงเชื่อข้อมูลที่ผิดของธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าส่วนเด็กที่มีผลเรียนในระดับปานกลางหรือสูงจะมีความคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าได้ดีกว่า ดังนั้นสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย จึงร่วมกับเครือข่ายแพทย์ นักวิชาการ และเครือข่ายรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ เปิดเวทีเสวนาในหัวข้อ เคลียร์ให้ชัดซัดด้วยความจริง บุหรี่ไฟฟ้ากับวาทกรรมที่เข้าใจผิด เพื่อตีแผ่ข้อมูลที่เป็นเท็จให้สังคมได้รับทราบ พร้อมกับนำเสนอข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เพื่อสร้างภูมิรู้เท่าทันเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ให้กับเยาวชน ผู้ปกครอง และสังคม เป็นการสกัดกั้นนักสูบหน้าใหม่ ที่ธุรกิจบุหรี่ต้องการแสวงหามาทดแทนนักสูบหน้าเก่า ที่ล้มหายตายจากไปด้วยโรคภัยจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความเข้าใจนะครับในวาทกรรมว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายน้อยกว่าหรือมากกว่ากับบุหรี่ธรรมดานะครับผมเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะสิ่งที่มันมีความเหมือนกันในระหว่างตัวบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดาเนี่ยครับคือเรื่องของตัวสารนิโคตินนะครับซึ่งสารนิโคตินเองเนี่ยนะครับโดยสภาพมันก็เป็นเหมือนยาฆ่าแมลงตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวสารนิโคตินเองนะครับมันก่อให้เกิดการเสพติดนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือด นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามีการบริโภคหรือมีการสูบเยอะเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยหลักการของการควบคุมยาสูบครับเราต้องการให้คนเนี่ยลดละเลิกการสูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ในการเลิกได้นะครับเพราะในที่สุดแล้วมันก็อาจจะหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยหันไปสู่บุหรี่ไฟฟ้าแทนซึ่งก็ยังคงติดสารนิโคตินซึ่งเป็นสารพิษอยู่ดีประเด็นในเรื่องผลกระทบต่อเยาวชนนี่เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่า เรื่องของการเสพติดนะครับถ้าสมมุติมันมีการเสพติดพวกสารนิโคตินอย่างเงี้ยครับหรือมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ตอนการเป็นเด็กเนี่ยเด็กจะเรียนรู้ครับมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาการนะครับคือคนมันเริ่มเรียนรู้กับการเสพติดพวกนี้ในอนาคตก็อาจจะกลายเป็นนักสูบจริงจังในอนาคตขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่เราให้ความกังวล นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการเสพติดสารนิโคตินเองนะครับมันก็มีผลต่อพัฒนาการของสมองนะครับจนถึงอายุ 25 ปีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่เราให้ความกังวลกับตัวเด็กและเยาวชนเป็นพิเศษนะครับและจุดหนึ่งที่อาจจะมีข้อถกเถียงกันในสังคมเยอะมากนะครับอย่างเช่นประเด็นความเป็นเกตเวย์อย่างเงี้ยแบบว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนผ่านไปสูบบุหรี่ธรรมดาหรือไปใช้สารเสพติดอย่างอื่นหรือเปล่าผมคิดว่าเรื่องนี้ครับมันก็มีความเป็นไปได้มากตรงเนี้ยผมก็อยากให้ เด็กและเยาวชนของไทยเราเนี่ยอย่าไป เขาเรียกว่าไปติดกับไอ้พวกสารเสพติดพวกนี้เลยครับนะเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่ออนาคตและคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนของเราต่อไปด้วยครับผม